ดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นข้อมูลของโรคมะเร็งนะครับผมรวมไปถึงนะครับข้อมูลของการดูแลแล้วก็ป้องกันภัยร้ายจากมะเร็งด้วยนะครับโดยดรเดวิดชุงนั่นเองนะครับผมและหนึ่งในการป้องกันร่างกายที่ดีที่สุดนะครับที่ดรเดวิดชุงเนี่ยได้ให้ความรู้กับพวกเราครับนั่นก็คือการเลือกหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและการใช้สารอาหารที่มีประสิทธิภาพครับเพื่อป้องกันนะครับแล้วก็ดูแลร่างกายของเราเนี่ยให้ห่างไกลจากมะเร็งหรือว่าเนื้อร้ายได้นั่นเองนะครับและแน่นอนแล้วครับว่าการสาธิตผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะครับที่ทุกท่านจะได้เห็นกันเนี่ยจะทำให้ทุกท่านมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Pharmanex เนี่ยนะครับสามารถที่จะดูแลและก็ป้องกันร่างกายของท่านได้จริงๆนะครับซึ่งการสาธิตผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้เนี่ยจะสาธิตด้วยกันทั้งหมดสามผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือ LifePak จี สาม นะครับผมและสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือแดงเข้มข้นนะครับหรือมีชื่อเรียกว่า Richium X นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกกันก่อนเลยกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า LifePak ครับหลายๆคนนะครับก็คงจะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า LifePak กันอยู่แล้วนะครับ LifePak คืออะไรนะครับ LifePak ก็คือวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีปริมาณและชนิดที่เข้มข้นนะครับและมีปริมาณที่เหมาะสมนะครับกับร่างกายแต่อีกหนึ่งหน้าที่ของเขาครับนั่นคือจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการสาธิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับง่ายมากๆเราจะใช้ในส่วนของสารละลายไอโอดีนครับเป็นตัวแทนของอนุมูลอิสระนะครับทดสอบยังไงนะครับทดสอบก็คือเราจะเอาไอโอดีนเนี่ยนะครับหยดลงไปเลยครับในน้ำนะครับผมซึ่งเปรียบเสมือนกับสารละลายในร่างกายนะครับสาเหตุที่เราใช้สารละลายไอโอดีนนะครับก็เนื่องจากว่าสารละลายไอโอดีนนะครับกับอิสระเนี่ยนะครับจะมีสูตรโครงสร้างทางเคมีครับที่คล้ายคลึงกันมากนะครับแล้วเมื่อเราหยดในส่วนของสารละลายไอโอดีนลงไปในน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราคนให้เข้ากันกับน้ำเลยจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าจากน้ำสีใสๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงไปแล้วนะครับจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงทันทีเลยนะครับซึ่งเปรียบเสมือนการทำลายร่างกายของเราเนี่ยนะครับจากไอ้เจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยแหละทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า LifePak นะครับที่อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับเขาจะเข้าไปจัดการไอ้เจ้าตัวอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับโดยเราเนี่ยนะครับก็นำ LifePak นะครับที่ทำการบดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปในน้ำนะครับที่มีสารละลายไอโอดีนอยู่แล้วนะครับเมื่อเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย นะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่ลงไปในปริมาณที่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วเมื่อเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้คนให้เข้ากันนะครับกับสารละลายไอโอดีนนะครับที่ผสมกับน้ำอยู่ในแก้วนี้นะครับจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าจากสีส้มแดงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นสีใสขึ้นทันทีเลยนะครับซึ่งเปรียบให้เห็นเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัว LifePak เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้จริงๆนะครับแล้วก็จะช่วยปกป้องร่างกายของเราเนี่ยนะครับให้ห่างไกลจากโรคเรื้อรังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับได้เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยว นะครับจะมาทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปกันเลยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะครับที่มีชื่อว่าเครื่องดื่มผลไม้เข้มข้น จี สาม นั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับคงจะชื่นชอบกับรสชาติของเขานะครับแต่ก็จะมีหลายท่านเหมือนกันนะครับที่อาจจะยังไม่เคยเห็นการสาธิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับจะสาธิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เห็นกันจะๆกันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะช่วยปกป้องร่างกายของเราให้ห่างไกลจากไอ้เจ้าตัวอนุมูลอิสระได้ยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับการทดสอบเครื่องดื่มผลไม้ จี สาม นะครับเราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยนะครับนั่นก็คือข้าวสารนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวสารละลายไอโอดีนนะครับผมสำหรับสาเหตุที่เราใช้ ข้าวสารนะครับก็เนื่องจากว่าไอ้เจ้าข้าวไอ้เจ้าข้าวสารตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีสรรพคุณครับที่ดูดซับนะครับเอาสารต่างๆเนี่ยเข้าสู่ตัวเองเนี่ยได้ดีมากๆนะครับก็เปรียบเสมือนกับเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยแหละนะครับเมื่อสารอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นสารดีหรือสารไม่ดีเนี่ยนะครับเข้าสู่ร่างกายครับเซลล์ของเราเนี่ยก็จะดูดซับไม่เลือกหน้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะเราก็เลยตัดสินใจครับใช้ข้าวสารเป็นตัวแทนของเซลล์ในร่างกายเรานั่นเองนะครับวิธีการทดสอบครับง่ายมากๆเราก็ใส่ในส่วนของข้าวสารตรงนี้เนี่ยลงไปในแก้วทั้งสองใบนี้ นะครับจากนั้นนะครับให้ใส่ ในส่วนของสารละลายไอโอดีนเนี่ยตามลงไปเลยนะครับทั้งสองแก้วนี้ คุณจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อหยดในส่วนของสารละลายไอโอดีนลงไปแล้วเนี่ย นะครับนอกจากจะทำให้น้ำเนี่ยเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวคุณเนี่ยนะครับดูดีๆนะครับว่าข้าวสารเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนสีด้วยหรือเปล่า คุณจะเห็นเลยนะครับว่าข้าวสารจากสีใสเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับเซลล์ในร่างกายเมื่อได้รับสารพิษเข้าไปนะครับจากสีขาวใสเมื่อสักครู่นี้นะครับมันกลายเป็นสีนะครับดำๆแบบนี้ทันทีเลยนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนกับการถูกทำร้ายนะครับ นะฮะจากอนุมูลอิสระนั่นเองที่จะส่งผลให้เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเกิดความเสื่อมเกิดขึ้นนะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าตัว จี สาม เนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าจัดการนะครับกับสารพิษสะสมนะครับหรือว่าอนุมูลอิสระตัวนี้เนี่ยได้ยังไงวิธีการทดสอบก็ง่ายๆเลยครับให้เราเนี่ยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ จี สาม ตัวนี้เนี่ย นะครับ เทลงไปเลยครับในแก้วนี้นะครับเพื่อที่จะทดสอบให้เห็นเลยนะครับว่าตัวผลิตภัณฑ์ จี สาม เนี่ยสามารถที่จะช่วยนะครับปกป้องร่างกายของเราเนี่ยจากอนุมูลอิสระได้ยังไงนะครับเทลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเทลงไปแล้วก็ให้เราคนสักเล็กน้อยจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่า จากสีเข้มๆนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีส้มโดยทันทีเลยนะครับแล้วก็จากเม็ดข้าวที่มีสีดำๆแบบนี้ นะครับกลายเป็นสีใสแบบนี้นะครับทันทีเลยนะครับนี่แหละนะครับคือประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับลงลึกถึงระดับเซลล์ของ จี สาม นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเราต้องการพิสูจน์อีกครับว่า จี สาม เนี่ยนะครับสามารถที่จะป้องกันนะครับร่างกายของเราเนี่ยจากอนุมูลอิสระเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับโดยเราจะหยดสารละลายไอโอดีนเนี่ยนะครับเพิ่มเติมลงไปเนี่ยแหละในแก้วของที่ใส่ จี สาม ลงไปแล้วด้วยนะครับ นะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วคนให้เข้ากันคุณจะสังเกตนะครับว่าสีของน้ำเนี่ยนะครับไม่มีการเปลี่ยนสีนะครับรวมไปถึงเม็ดข้าวเนี่ยนะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่า จี สาม เนี่ยนะครับนอกจากจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้แล้วเนี่ยนะครับยังช่วยป้องกันร่างกายเนี่ยนะครับจากมลภาวะนะครับหรือว่าสารพิษภายนอกได้อีกด้วยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสู่การสาธิตผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนะครับตัว Reishi เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหรือว่าสารสกัดจากเห็ดหลินจือแดงเข้มข้นนั่นเองนะครับโดยการทดสอบเนี่ยเราจะมาทดสอบการละลายของเขานะครับโดยเราจะเปรียบเทียบเลยครับผมกับผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด นะครับให้เห็นกันจะๆเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับมีการละลายที่ดีกว่าจริงๆนะครับส่งผลโดยตรงเลยครับต่อการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบไปเห็นเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยนะครับที่ราคาถูกมากๆแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วพอทานเข้าไปสู่ในร่างพอเข้าไปสู่ในร่างกายแล้วเนี่ยนะครับการละลายของเขานะครับคุณจะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ได้ดีนะครับเท่ากับของเราเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์ Reishi เอ็ม เอ็กซ์ ของเราก่อนนะครับในการทดสอบง่ายมากๆนะครับในการทดสอบในการเปรียบเทียบนะครับเราจะเทในส่วนของ Reishi เอ็ม เอ็กซ์ นะครับลงไปในแก้ว นะครับผม แค่เทลงไปเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสีของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะครับเข้มมากๆนะครับแล้วก็เมื่อทำการคนนะครับเพื่อที่จะให้ละลายเข้ากันกับน้ำเนี่ยนะครับคุณจะเห็นเลยนะครับว่าการละลายของเขาเนี่ยนะครับละลายได้ดีมากๆไม่มีการตกตะกอนนอนก้นแต่อย่างใดเลยนะครับ นะและเมื่อคนไปนานๆนะครับผมยังต่อเนื่องเนี่ยนะครับสีก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับและการละลายเนี่ยนะครับก็จะดีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับเดี๋ยวจะให้ดูผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับที่กระปุกนี้เนี่ยนะครับราคาขายเนี่ยถูกมากๆแต่ว่าเดี๋ยวดูประสิทธิภาพการละลายของเขานะนะครับว่าจะละลายออกมาเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับทำเหมือนกันเลยครับนะฮะโดยการใส่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะครับลงไปในน้ำอีกเช่นเดียวกันนะครับคุณจะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากมันจะไม่ละลายแล้วนะมันยังลอยอยู่บนน้ำนะครับที่อยู่ภายในแก้วนี้นะครับและเมื่อเราคน นะครับ นอกจากไม่ละลายแล้วนะครับคุณจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามันตกตะกอนนอนก้น นะครับเป็นแบบนี้เลยไม่ต่างอะไรเลยครับจากการที่คุณเนี่ยกินแค่เปลือกไม้หรือว่ากากไม้เข้าสู่ร่างกายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพนะครับ นะฮะในการออกฤทธิ์นะครับหรือว่าในการทำงานของเขาเนี่ยนะครับคุณแทบจะไม่ต้องหวังเลยครับว่าเขาจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่มีการละลายเนี่ยนะครับนะครับส่งผลต่อการดูดซึมเนี่ยนะครับที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยนะครับออกฤทธิ์ออกมาเนี่ยได้ดีนะครับกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับอย่างชัดเจนจริงๆนะครับสำหรับการสาธิตผลิตภัณฑ์ในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจในสินค้าของ Pharmanex นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเชื่อเหลือเกินว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Pharmanex เนี่ยนะครับจะทำให้ทุกท่านเนี่ย นะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวสามารถที่จะต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆเนี่ยนะครับได้อย่างมากมายจริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ